หวัดดีจ้า คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บ gem ที่เมืองมอนสแตดกัน โดยเพชรที่เราเริ่มต้นมีอยู่นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด Primogem ถ้าถามว่าดองรอไปหาใครแน่นอนครับ เรามีสเกิร์กแต่เราไม่มีตี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเก็บเมือง ไม่ใช่เก็บเมืองสิเขาเรียกว่าเก็บ gem ตั้งแต่เมืองแรกจนถึงเมืองสุดท้ายก็คือเมืองหนองคายกัน ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเมืองมอนสเตดก็ง่ายๆเลยครับ ผมยังไม่ได้เก็บเมืองนี้ทีด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเกิดเมืองอะไรนะนัทแลนด์จริงๆก็ทันฟอนเทนนั่นแหละแต่ว่าเราเกิดนัทแลนด์ทีนี้ไอดีนี้ก็เป็นไอดีที่ สร้างมาตอนที่สเกิร์กมาพอดีก็ไม่ใช่สิ ตั้งแต่ตอนอาริคิโนเขาก็ สุ่มได้แต่สุ่มได้อาริคิโนปุ๊บก็ไม่ได้ แต่ไอดีนี้อีกเลยจนกว่าจนกระทั่งแบบเออเห็นสเกิร์กก็เลยแบบอืม ได้สเกิร์กมาแล้วนี่ด้วยความที่ว่า เราไม่มีตี้เขาเราเลยมาเก็บเพชรรอ แน่นอนว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกนานแค่ไหนกว่าตี้เขาจะมาก็เก็บรอไปเรื่อยๆ นี่ก็มาได้แล้วหีบแรกของวันนี้เราจะดองเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะตัวละครหนึ่งในตี้สเกิร์ตจะมาแล้วก็ทำการทำคลิปซูมตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ เอ๊ะโอ้โห my god ความลับหลุดหมดแม่งเอ้ยเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเขารู้กันหมดสิว่าไม่ได้ชาร์จแบตก่อนมาถ่ายคลิป ทุกคนยังจำได้อยู่ไหมครับว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ใช่ครับทุกคน เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลยครัช โทรศัพท์ดับ ก็ถือว่าเซ็งเซ็งมากเซ็งสุดๆ แต่ว่า เราก็จะไปต่อ โอเคในเมื่อไม่ทำให้เราคลิปเราน่าเบื่อนั้นก็ขอพูดหน่อยพูดอะไรหน่อยละกัน ก็ เราเพิ่งมาทำคลิป YouTube ว่าจะทำช่วงปิดเทอมพอดีด้วยว่าช่วงปิดเทอมมันไม่มีอะไรทำก็เลยแบบเอ้ยไหนๆก็ว่างแล้วมาทำคลิปลงรายการแล้วก็ จะมาฝึกตัดต่อเล่นๆด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะ โอเค และหลังจากนี้จะเป็นภาพตัวอย่างของการเก็บเพชรนะ ด้วยความที่ว่าคือมันเยอะอะ เออ เราเป็นคนไม่ค่อยเดินมอนสเตดด้วยไง ก็เลย งั้นหลังจากนี้จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเดินเก็บของละกัน แล้วก็ไปเจอกันท้ายคลิปเลย ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปวันแรกของการเก็บเพชรรอตัวละครของตี้ Skirk นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ วันต่อไปครับผม